สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ BasterST นะฮะวันนี้เราจะมารีวิวไอเทมนะฮะซึ่งเป็นจอยนะครับหลายรูปแบบเลยนะฮะ จอยอันแรกนะครับก็จะเป็น iJoystick นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นปุ่ม iJoystick นะฮะที่ผมเนี่ยเคยได้รีวิวไปแล้วนะฮะก็ถือว่า เคยใช้เล่นเหมือนกันนะครับโอเค ตัวที่สองนะฮะปุ่มหนีบนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีเลยนะ เพิ่งใช้เล่นมาเมื่อกี้นะใช้ได้เลยนะฮะติดแน่นนะครับ แล้วก็มันล็อกปุ่มให้เลยนะฮะ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นจอยนะที่ แยกประกอบได้นะครับ น่าจะชื่อ อาร์ เค ไฟ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมแยกมาแล้วล่ะนะฮะมันมาแบบ เซตเลยมาเป็นเซตนะสำหรับ อาร์ เค ไฟ นะ อาร์ เค ห้า นั่นแหละนะครับ อีกอันก็เหมือนกันนะก็จะคล้ายๆกับ อาร์ เค ไฟ นิดนึงนะครับ นี่เลยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีปุ่ม หนีบใส่นะฮะนี่ผมเล่นเลยนะ บอกเลยว่าปุ่มหนีบนี่ดีมากนะครับ เล่นมาสดๆเมื่อกี้คือแน่นมากนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ โอเค เราจะมาประกอบ อาร์ เค ไฟ ก่อนนะครับ โอเค คือถ้าคุณซื้อนะฮะเขาก็จะแถมมาเป็นเซตนะครับ เป็นกล่องเลยนะ ได้ทั้งจอยประกอบนะครับ แล้วก็ปุ่มสองปุ่มนี้เลยนะครับ นี่ แต่ผมจะใช้แค่เอ่อด้านซ้ายนะครับ นี่เลย อีกด้านหนึ่งจะไม่ใช้นะฮะ โอเค ผมเอาอีกด้านออกแล้วนะครับ ปุ่มนี้ก็พอเล่นได้อยู่นะ นี่ครับ ในการบังคับ skill ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่ครับ ถ้าผมจะเอา ปุ่มนี้ออกนะครับ คุณสามารถเอาเอ่อ iJoystick มาประกอบเล่นได้นะครับ นี่เลย ผมจะเอาจอยหนีบใส่นะครับ ดูว่าจะเล่นได้ไหมอันนี้คือถนัด โอเคครับ สำหรับปุ่มจอยหนีบนะจะใส่ยากนิดนึงนะฮะ แต่ว่า บังคับ skill อะไรง่ายมากๆนะครับ คือมันจะล็อกให้เลย นี่ฮะ เท่าที่ลองมานะคือ ปุ่มนี้ดีที่สุดแล้วนะนะครับ เซตนี้แหละฮะ เซตที่ผมประกอบนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับ คุณจะประกอบเอาปุ่มอะไรมาใส่ก็ได้นะฮะ แล้วแต่คุณถนัดนะครับ นี่เลย หรือว่าคุณจะเอาประกอบเป็นปุ่ม อย่างอื่นก็ได้นะฮะ นี่ครับ จะเล่นเกมเอ่อ Dream League นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละฮะในการรีวิวไอเทมนะครับ ใครที่สนใจนะก็ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมดไว้ให้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ